ผมทำงานหายทุกคน ผมคงต้องเริ่มทำใหม่ให้เสร็จภายในวันนี้นะครับ
แล้วปรากฏว่าผมทำงานไม่เสร็จนะครับผมนะก็หมายความว่าผมเหลือเวลาอีก1วัน สุดท้ายแล้วผมหลับครับ สิ่งที่ผมจะต้องทำก็คือไปปั่นงานนะครับผมปั่นงานไม่ทันครับผม มันจึงทำให้ผมจะต้องไปทำวันที่28แล้ววันที่28จะทันหรือไม่นะครับก็ต้องติดตามกันนะครับ นี่กูควรจะทำ EP 2ดีใช่ไหมเนี่ย โหเดี๋ยวรอดูก่อนถ้า part นี้คนดูไม่นี่ผมก็จะรีบๆตัด part อื่นๆนะครับแล้วก็รีบๆกลับไปลงคอนเทนต์ข่าวแล้วนะครับโอเคก็สวัสดีครับมาพบกับผม BY Channel นะครับเราอยู่กับกันกับ รายการ Deadline สุดวันฝันนรก EP 2 part ที่2นะจ๊ะก็ part ที่1ก็ ไม่ค่อยประสบ พึงพอใจสักเท่าไหร่นะจ๊ะแต่ ก็จะพยายามทำ part 3 part 4ออกมาให้ได้ตามเป้ากันแล้วกัน ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า part ที่แล้วเหมือนเรา จบกันไปแล้วกับการ ถึงไหนวะถึงวันที่28ใช่ไหมใช่ นี่ครับงานผม เป็นไง เยอะปะล่ะ แน่นปักเลยเฮียแฟ้มใส่ไม่ได้แล้วต้องใส่2แฟ้มเนี่ย พอมาถึงวันที่28เนี่ยผมก็ได้ ทำงานเสร็จนะครับถ้าวันที่28ไม่เสร็จก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะพอวันที่28ผมทำงานเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เริ่ม ตื่นแต่เช้านะครับเพื่อจะเอางานไปส่ง
ฮัลโหลโอเคตอนนี้ผมก็ เป็นวันที่จะไปส่งงานแล้วนะทุกคนซึ่งผมก็ ทำแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็มาราธอนอยู่นะทุกคนแล้วก็ จะไปส่งวันนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับวันนี้ก็นี่ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะดูดิ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปวิไลกันเลยดีกว่าไป
แต่ปรากฏว่าพอผมตื่นมาแต่เช้าเนี่ยก็ไม่มีใครมาที่วิไลเลยนะแม้แต่อาจารย์คือง่ายๆก็คือกูมาเช้าเกินไปแหละไม่มีใครมาเลยนะเงียบกริบเลยคือกูมาประมาณยังไม่7 โมงนะทุกคน6 โมงกว่าๆเกือบ7 โมงแหละคือกูมานั่งแล้วทีเนี้ย กูก็ไม่รู้จะทำอะไรกูก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไปเลยแล้วกูก็คิดได้ว่าทำไมกูไม่เก็บ footage วะ footage รอบๆแผนกนะที่กูใช้บางส่วนนะครับได้ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างคัดออกไปเยอะเหมือนกันไอ้ footage อันนั้นอ่ะก็ได้เก็บ มาแล้วก็เก็บไล่เก็บไปแต่ละที่แต่ละที่แล้วก็มานั่งนะครับผมนะหลังจากนั้นเนี่ยก็รอเพื่อนมาแล้วก็เริ่มมีเพื่อนทยอยมาเรื่อยๆนะ
กูจะอ่านโดจินมึงจะปิดทำเหี้ยเลย
แล้วก็มี พูดชื่อมาแล้วกันไอ้ต้าครับไอ้ต้าเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรมันปั่นไม่ทันนั่นแหละแต่มันก็เหลือแค่มันเขียนจำนวนตัวเลขไว้หมดแล้วนะครับแล้วก็ให้เพื่อนมาช่วยเขียนกราฟนะครับวันที่28ไม่เสร็จก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะผมก็นั่งช่วยมันแหละแล้วก็มีเพื่อนอีกหลายๆคนเลยช่วยมันนะครับ ก็นั่งทำกันไป สุดท้ายแล้วก็เสร็จส่งพร้อมกันแล้วก็จบ ปี2ไปพร้อมกันนะครับ
กูส่งงานเสร็จแล้วทุกคน
แต่ว่า EP หน้านะครับผมก็เริ่มที่จะมีวิชาอื่นนะครับนอกจากวิชาอาจารย์คนนี้นะครับและใน part หน้าเนี่ยนะครับอาจารย์คนนี้ก็ยังมาตามมาหลอกหลอนในชีวิตของผมอยู่นะครับผมนะมันก็จะเป็นยังไงก็อย่าลืมติดตาม part ที่3นะจ๊ะคือเหมือนไม่ว่าผมจะทำอะไรก็ไปเจอเขาตลอดหรือบางทีความคิดของผมเวลาทำอะไรเงี้ยมันก็ จะหลอนๆเขานิดนึงนะครับ part หน้าก็จะไปสู่วิชาอื่นแล้วแต่ว่ายังมีอาจารย์คนนี้อยู่นะครับยังมีครูคนนี้มาวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่นะครับก็คือหลอนนั่นแหละเอาง่ายๆอ่ะแล้ววิชาหน้าหรือว่าวิชาอื่นเนี่ย ผมจะทำเสร็จหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอดูกันบางคนบอกอยากเห็นหน้าของอาจารย์คนนี้แล้วนะครับ part หน้าน่าจะได้เห็นแล้วแหละว่ารูปร่างของเขาเป็นยังไงนะครับผมอาจจะปิดหน้าเขานะแต่ว่า เห็นรูปร่างลักษณะเขาเอานะครับเราจะได้รู้ว่า เขารูปร่างหน้าตาเป็นไง <coughs> ก็ ถ้าใครอยากเห็นหน้าเขาก็รอดู EP ต่อไปนะครับ part หน้าก็ จะเข้าสู่ เนื้อหาต่อไปและวิชาต่อไปแต่จะได้เห็นหน้าเขาแน่ๆล่ะเห็นเยอะเลยด้วย ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสำหรับ part หน้าแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยสำหรับ Deadline สุดวันฝันนรก EP ที่2 part ที่2ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับไปละ
มีแค่นี้แล้วเนี่ยมีใครไม่มีเนี่ย